สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมีน ผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมีนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมีนครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากแรกเดือนกุมภาพันธ์ โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปากแรกของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เก้าไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าไพ่เก้าไม้เท้านั้นถ้าเป็นเรื่องการงานไม่ดีนั่นเองนะครับ จะมีความขัดแย้งในองค์กรของท่านในแผนกของท่าน มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเล่นการเมืองกันค่อนข้างหนักนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเป็นไพ่ใบนี้ ไพ่เก้าไม้เท้านั้น สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะถูกกลั่นแกล้งนั่นเองนะครับ อย่างเช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะถูกกลั่นแกล้งทำให้การงานเกิดความผิดพลาดขึ้นมา ตัวท่านเองนั้นอาจจะต้องเอางานนั้นไปแก้ไข แต่ถ้าหากว่าไม่ถูกฉุดรั้ง ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นส่งทันตามกำหนดก็เพียงแค่เสมอตัวนั่นเองนะครับ แต่ในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นทำงานผิดพลาด แล้วก็แก้ไขแล้วยังมีความผิดพลาดอยู่ มีโอกาสนะครับที่ถูกโยกย้าย หรือถ้าหากว่ารุนแรงมากๆก็หมายความว่าถูกให้ออกถูกเลิกจ้างอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ถ้ามีไพ่เก้าไม้เท้า ให้ระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการติดข่ายติดร่างแหกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน บางท่านในช่วงนี้อยู่ในอาการที่เครียดมากๆ เพราะว่าทางหน่วยงานราชการนั้นอาจจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่ามีไพ่เก้าไม้เท้านี่ถ้าเป็นเรื่องการงานถือว่าไม่ดีนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาในหนึ่งปีนั้นควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งนั่นเองนะครับ เพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้วางแผนชีวิต วางแผนอะไรต่างๆได้ถูกต้องนั่นเอง ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุแล้วแล้วก็ให้รีบติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีของผมกว่า ยี่สิบสอง ปี พร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนครับตัวท่านเองนั้นอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลใจมากนักเกี่ยวกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่เก้าไม้เท้าเป็นไพ่การงานที่ไม่ดีเพราะว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้านี่คือไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นเองถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นเป็นคนที่มีความสามารถบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งหรือว่ามีพรสวรรค์ด้านใดด้านหนึ่งบางท่านนั้นถือว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วในช่วงวัยเด็กนั้นอาจจะเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งมากๆหรือไม่อาจจะไม่ได้เรียนดีเรียนเก่งขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของอาชีพการงานนั่นเองนะครับเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีเอาตัวรอดได้ดีนั่นเองนะครับดังนั้นคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยก็จะเติบโตนะครับในหน้าที่การงานขึ้นสู่ระดับผู้บริหารมีรายได้เยอะนั่นเองแต่ถ้าหากว่าออกมาทำธุรกิจการค้าการขายส่วนตัวก็จะเติบโตมีธุรกิจใหญ่โตในลักษณะแบบนี้นั่นเองฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนอยู่นั่นเองนะครับแม้ว่าจะมีไพ่เก้าไม้เท้าไพ่การงานไม่ดีแต่ว่าก็จะมีคนยื่นมือเข้าไปช่วยนั่นเองนะครับหรือว่าตัวท่านเองนั้นเบื่อหน่ายแล้วกับงานนี้นะครับรู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วปัญหาก็เยอะอยากจะออกมานะครับผมทำธุรกิจส่วนตัวก็จะดีมากๆหรือว่าต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ถ้ามีไพ่หนึ่งไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะสอบเข้าทำงานใหม่ได้ทันทีนั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆนั่นเองนะฮะไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นจะส่งผลดีต่อน้องๆนักเรียนนักศึกษาของผู้ที่เกิดราศีมีนนะครับตัวน้องๆเองนั้นอาจจะมีคนที่ให้คำแนะนำอย่างเช่นอาจจะไปติวไปเรียนพิเศษนะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเมื่อสอบแข่งขันต่างๆนั้นก็จะได้ตามที่มุ่งหวังเอาไว้นั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าก็คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้านั่นเองนะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือเป็นคนที่พูดคุยเก่งนั่นเองนะครับเป็นนักเจรจาต่อรองได้ดีมากๆถ้าหากว่าเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการขายงานที่ต้องมีการเจรจาการพูดคุยเนี่ยตัวท่านเองนั้นเป็นคนน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งไพ่ King of Wands ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอนั่นเองแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นแม้ว่าจะมีอายุมากแล้วแต่ก็เป็นคนที่ทันสมัยอยู่เสมอนั่นเองนะครับเป็นคนที่ไม่ตกยุคเพียงแต่ว่าแนวคิดต่างๆของท่านนั้นอาจจะไม่ค่อยเหมือนใครเขาเพราะว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีแนวคิดไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าตัวท่านเองนั้นถ้าหากทำงานร่วมกับคนที่เป็นหัวอนุรักษ์นิยมเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับจะมีความขัดแย้งกันในแนวคิดก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นใจเย็นๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนไพ่สี่ไม้เท้านะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่นะครับไพ่สี่ไม้เท้าก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมีนบางท่านนั้นจะได้ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวทำการค้าการขายแต่ว่าจะเริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆก่อนการงานเล็กๆก่อนในลักษณะแบบนี้แต่ว่าในวันข้างหน้านั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ก็คือไพ่ The Devil นั่นเองนะครับไพ่ The Devil นั้นบางทีผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจเทาๆการงานเทาๆเช่นบางท่านนั้นอาจจะไปลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายทำธุรกิจกลางคืนเช่นผับบาร์คาราโอเกะอะไรในลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกร้านอาหารประเภทขายของมึนเมาในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะฮะบางท่านนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันยาเสพติดของผิดกฎหมายของหนีภาษีถามว่าถูกโฉลกไหมถูกโฉลกแต่ว่าอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับว่าจะตัดสินใจทำหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไพ่ The Devil นั้นหมายถึงว่าบางทีดวงการงานของท่านนั้นอาจจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันคล้ายๆกับไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่เก้าไม้เท้านั่นเองนะครับหรือไม่ก็คือการวิ่งต้องวิ่งเต้นใต้ตรงใต้โต๊ะอะไรประมาณนี้จะสำเร็จนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับงานเทาๆธุรกิจเทาๆนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ The Devil เนี่ยให้ระมัดระวังนะครับผู้ที่เกิดราศีมีนว่าจะถูกหลอกถูกโกงได้ในยุคปัจจุบันนี้นะครับเทคโนโลยีต่างๆนั้นค่อนข้างทันสมัยมากแน่นอนนะครับกลยุทธ์ในการที่จะหลอกในการที่จะโกงของพวกมิจฉาชีพนี่นะครับมันก็มีความแนบเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองบางทีตัวท่านเองนั้นอยู่ที่บ้านเพียงมีโทรศัพท์มือถือมีสมาร์ทโฟนนี่นะครับเขาก็จะสามารถหลอกท่านได้นั่นเองฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างแรกเลยนะครับผมต้องมีสติอย่างที่สองก็คืออย่าโลภมากนั่นเองเพราะว่าบางทีกลุ่มพวกนี้เขาจะมาชวนให้เอาเงินไปลงทุนทำนั่นนู่นนี่นะฮะแล้วก็บอกว่าในระยะเวลาเพียงสองสัปดาห์หนึ่งเดือนได้เงินกลับคืนมาเป็นกอบเป็นกำถามว่าตัวท่านเองนั้นไปหลงเชื่อเขาอย่างไม่มีสตินี่นะครับก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงหมดตัวได้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Devil นั้นผู้ที่เกิดราศีมีนต้องระมัดระวังว่าในด้านของความอยากอยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมีมันเกิดขึ้นกับทุกคนได้มันอยู่ในความรู้สึกของมนุษย์ทุกคนนะครับแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นอะไรก็ได้ซึ่งจะได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติชื่อเสียงเงินทองโดยที่ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมันถูกผิดนั่นเองนะครับหรือว่ามันผิดต่อกฎหมายมันผิดต่อศีลธรรมอันดีก็ให้ระมัดระวังนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะเดือดร้อนภายหลังนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ คราวนี้มาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่แปดดาบนั่นเองนะครับไพ่แปดดาบนี่มันจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงของปากแรกเดือนกุมภาพันธ์บางทีบางท่านนั้นเครียดมากถึงขนาดที่ว่านอนไม่หลับเลยทีเดียวนะครับ ไพ่ใบนี้ก็คือการปล่อยวางนั่นเองบางทีนะครับตัวท่านเองนั้นเจอปัญหาหนักเจอปัญหาใหญ่แก้ไขอยู่นั่นมันยิ่งแก้ก็เหมือนกับยิ่งรัดในลักษณะแบบนี้บางทีตัวท่านเองนั้นแก้ไปแล้วมันไปไม่ได้จริงๆนะครับปล่อยวางมันไว้ให้วันเวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งวันนี้ตัวท่านเองนั้นไม่เห็นทางออกแต่ว่าเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งวันข้างหน้านั้นจะมีทางออกสิ่งที่มันตึงเขม็งนะครับมันจะค่อยๆคลายตัวนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการปล่อยวางนั่นเองนะฮะตัวท่านเองนั้นจะต้องรู้จักปล่อยวางอดีตนั้นมันผ่านพ้นไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนักให้อยู่กับวันนี้ให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับฉะนั้นฝากผู้ที่เกิดราศีมีนด้วยนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีมีนต้องระมัดระวังก็คือไพ่เดทนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่เดทนั้นถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ตำแหน่งที่สามนี่นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่ให้ระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องของท่านนั่นเองนะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหนักถ้าหนักมากนี่นะฮะถึงขนาดที่ว่าจะต้องจากลาเราไปอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีไพ่ใบนี้ผมอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีมีนนี่นะครับได้มีโอกาสไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อตามศาสนาของท่านก็ได้ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็คือทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าจะทำบุญด้วยการสวดมนต์ไหว้พระฝึกจิตนั่งสมาธินะครับเมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำหรือว่ามีการแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์เช่นปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าจะเป็นการร่วมไถ่บริจาคชีวิตโคกระบือแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าจะทำบุญด้วยวิธีการใดๆควรที่จะมีการกรวดน้ำจะดีมากๆนั่นเองนะครับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนั้นเขาจะได้รับจะได้ไปถึงมือเขาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีมีนกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพูดถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีมีนเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีทิฏฐิเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่สิบเหรียญไพ่สิบเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆนี่คือไพ่มหาเศรษฐีนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาดูคล้ายๆกับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นจะมีทั้งเคราะห์จะมีทั้งโชคจะมีทั้งเงินก้อนใหญ่นะครับผมที่จะถาโถมเข้ามานั่นเองนะครับมีไพ่สิบเหรียญก็หมายความว่าคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะดีมากๆเลยนะครับคนที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์ขายอาคารพาณิชย์ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะขายได้บางทีบางท่านนั้นอาจจะบอกว่าติดป้ายประกาศมานานเป็นแรมปีแล้วแต่ว่าไม่มีคนติดต่อเข้ามาหรือว่ามีติดต่อเข้ามาก็เงียบหายไป แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้น จะมีคนติดต่อเข้ามา แล้วก็จะตกลงซื้อขายกันได้ ตัวท่านเองนั้นจะได้จับเงินล้านอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย คนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายที่ดิน หรือว่าการรับฝากขายบ้านมือสอง ตัวท่านเองนั้นจะได้ส่วนต่างได้ค่าคอมมิชชั่น ได้เงินก้อนใหญ่มากๆ บอกได้เลยนะครับ ถ้ามีไพ่สิบเหรียญนั้นรวยอย่างแน่นอน ยังไม่พอนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีน ตัวท่านเองนั้นยังมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญ นี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี คือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าบอกว่าไพ่สิบเหรียญนั้นคือไพ่มหาเศรษฐี ไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้น ต้องเรียกว่านี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเอง คนที่ได้ไพ่ใบนี้ค้าขายอะไรก็ร่ำรวย ตามตำราของครูบาอาจารย์บอกเอาไว้ว่า ถ้ามีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้น ตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่ จะได้จับเงินหลักล้าน หลายล้าน หลายสิบล้าน หรือว่าเป็นร้อยล้านในลักษณะแบบนี้ ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีมีน ในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นั้น ปังมากๆ ตัวท่านเองนั้นจะร่ำรวยมากๆ เป็นเศรษฐีคนใหม่ เป็นเศรษฐีใหญ่ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนครับ คราวนี้ที่เราไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมีนกันบ้างนะครับ ว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แปดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สอง ไพ่แปดถ้วยนี่มันหมายถึงอาภัพรักนั่นเองนะครับ บางท่านนั้นอาจจะเลิกราหย่าร้างกับคู่กับแฟนไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นโสดไม่มีใครเข้ามาอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่บางทีบางท่านนั้นก็ไม่ได้ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองความรักนะครับ ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินมากกว่า อยู่เป็นโสดก็สบายตัวสบายใจอยู่แล้ว แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านนั้น มีคนรักมีคู่รักก็จริงแต่ว่าอยู่ห่างกันนั่นเองนะครับ เนื่องจากภารกิจการงานอะไรประมาณนี้ หรือไม่บางทีบางท่านนั้น ก็คือมีคนรักมีคู่รักอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามีการแยกห้องนอนกันนอน แยกเตียงนอนกันนอนในลักษณะแบบนี้ ด้วยปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่เดทนะฮะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ย ถ้าเป็นดวงความรักไม่ค่อยดีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดการเลิกลาหย่าร้างกันนั่นเองนะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการเลิกราหย่าร้างของผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นจะเกิดมาจากไพ่ใบนี้ ก็คือไพ่ The Devil นั่นเองนะครับ ก็คือปัญหาการคบซ้อนของใครสักคนหนึ่งนั่นเองนะครับ ที่เจ้าชู้มากๆคือคบไปทั่วในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผม คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่รับไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับ ก็ขอเลิกราไปแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ The Devil นี่นะครับคุณผู้ชายนั้นมีโอกาสที่จะคบซ้อน มีโอกาสที่จะมีกิ๊กมีกั๊กนะฮะมีชู้มีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้ ส่วนคุณผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับถ้ามีคนมาจีบมาชอบท่าน ในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี่ก็ตามนะครับแต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยต้องดูใจกันไปสักพักหนึ่งนะครับอย่ารีบร้อนอย่ารีบเร่งเพราะว่าบางทีนั้นเขาอาจจะมีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนั่นเองนะครับระวังว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองหรือว่าคนที่มาจีบท่านนี่นะครับบางทีเขาอาจจะมีวัตถุประสงค์อย่างอื่นก็ได้โดยที่ไม่ได้รักท่านจริงแบบนี้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีมีนครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีมีนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ